สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปอยู่ในขณะนี้นะครับนี่คือพระร่วง รางปืนสุโขทัยนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณท่านอาจารย์ โคสิต เจ้ากรมบางขุนพรหมด้วยนะครับซึ่งเมตตา ได้มอบพระองค์นี้ให้กับผมมานะครับเพื่อนำการบูชาขึ้นคอ และต้องบอกว่าเป็นพระที่ท่านได้รับเป็นมรดกตกทอดมาด้วยนะฮะ แล้วตามภาษานักเลงเนี่ยการที่จะมีการนำพระออกจากคอ แล้วก็มอบให้นั้นนะฮะ หลายคนคงจะทราบดีนะครับ ว่าท่านมีความเมตตาขนาดไหนนะฮะ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าพระร่วงรางปืนนั้นเป็นพระที่ หายากนะครับ หายาก แต่ว่าผมก็มีโอกาสได้ครอบครองบูชาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็เป็นพระที่มีที่มาที่ไป ซึ่งเป็นพระของท่านอาจารย์ โคสิต เจ้ากรมบางขุนพรหมเนี่ยนะฮะ ท่านนั้นถือว่าเป็น ยอดมือปราบนะครับที่ถือครอง พระสมเด็จ ฝากกรุ นะ พระสมเด็จวัดระฆัง มากเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับ ผมก็ถือว่า โชคดีนะครับมีโอกาสได้ เรียนรู้ศึกษาพุทธศิลป์โบราณ อายุเป็นร้อยปีนะฮะ จุดเริ่มต้นจากตรงนั้นเลยนะครับที่ได้สวดมนต์ คาถาชินบัญชรนะฮะ จนเป็นที่มา อาจจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยี AI นะครับมีการจับ แล้วก็ มีการนำส่งเนี่ยให้ผมมีโอกาสได้ ไปพบเจอกับท่านอาจารย์โคสิต นะฮะ ท่านเป็นอดีตมือปราบของนครบาลมาก่อนนะครับ เป็นที่รู้จักของใครหลายๆคนในวงการพระเองเนี่ยท่านก็ถือว่าเป็นสายประกวดด้วย ที่นำพระสมเด็จวัดระฆัง รวมถึงพระสมเด็จวัดระฆังฝากกรุแล้วก็พระเครื่อง ต่างๆนะครับไปประกวดตามที่ต่างๆถ้วยกิตติบัตรนั้นเยอะมากๆเลยนะฮะ ถึงขั้นว่าต้องมีการบริจาคให้กับทางโรงเรียนด้วย นะ และด้วยความเป็นครูของท่านเองนะครับท่านก็มีความเมตตาผมมาก ให้โอกาสแล้วผมก็ขออนุญาตอาจารย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าท่านก็แนะนำนะครับเส้นทางการศึกษา พระเครื่อง เบญจภาคีเลยนะฮะ ท่านใช้เวลากับผมเยอะมากนะครับทุกๆวันนะ ก็ให้คำแนะนำแล้วก็สอน ให้ผมได้เรียนรู้กับพุทธศิลป์โบราณ นะฮะ จนกระทั่งผมก็พยายามที่จะมีการนำคลิปของท่านนะครับในการ ส่องเนื้อพระด้วยกล้องคุณภาพสูงระดับ 2,500x นะฮะ แล้วก็ นำไปส่งต่อในโลกออนไลน์ให้กับเพื่อนๆได้เรียนรู้ ได้ศึกษาร่วมกันนะฮะนั่นเป็นกล้องของท่านอาจารย์โคสิตนะครับ ซึ่งผมก็มีโอกาสได้ไปเยือนบ้านท่าน ได้เข้าไป กราบสักการะบูชา พระพุทธรูปโบราณนะแต่ว่าผมไม่ได้ บันทึกเอาไว้นะ แต่ว่าท่านก็มีโอกาสที่ผมได้ไปสักการะบูชา เป็นที่เรียบร้อยแล้วต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์โคสิตเป็นอย่างมากเลยนะครับที่ เมตตาให้โอกาสผม ได้เจอ ของโบราณอันล้ำค่านะฮะ รวมถึงพระสมเด็จวัดระฆัง แล้วก็สมเด็จวัดระฆังฝากกรุ บางขุนพรหมเนี่ย เป็นจำนวนมากครับ แน่นอนนะครับว่าการที่ผมมีโอกาสได้ไปนั้นนอกจากจะไปฝากตัวเป็นศิษย์ของอาจารย์แล้วนะฮะ ก็มีโอกาสได้ ไปศึกษาได้เห็นกับตาตนเอง แล้วก็พิสูจน์ข้อเท็จจริงบางอย่างที่ บางทีเนี่ยหลายคนอาจสงสัยว่าโอ้โหจริงเหรอคนที่ถือครอง สมเด็จวัดระฆังฝากกรุ จำนวนแบบเป็นหลักหมื่นองค์เลยเนี่ย ซึ่ง ผมก็เห็นมากับตาตนเองแล้วนะฮะ แล้วสิ่งที่มีโอกาสได้ทดสอบเนี่ยไม่มีการนัดกันมาก่อนเลยนะ ผมก็พยายามที่จะไป ล้วงไหที่มีการเก็บพระสมเด็จ วัดระฆังฝากกรุหรืออาจจะไม่ได้ฝากกรุนะแบบสุ่มเลย นะแล้วก็ยกขึ้นมาหยิบขึ้นมาเนี่ย แบบคล้ากันนะฮะเพื่ออะไรฮะเพื่อไปทำการส่องกล้องดูมวลสารของพระ กล้องแบบ 10x นะฮะ กล้องแบบ 10x เนี่ย ก็คงจะส่องเนื้อพระเห็นได้ไม่มากครับแต่การใช้กล้องคุณภาพสูง ระดับ 2,500x นั้นนะฮะโอ้โหทึ่งมากฮะ ทึ่งมาก เนื้อมวลสารเนี่ยไม่ว่าจะมีการหยิบองค์ไหนขึ้นมาเนี่ย มีความคล้ายกัน นะครับ ทำให้เป็นส่วนหนึ่งในการพิสูจน์นะ ณตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าการศึกษา พระเครื่องของผมนั้นนะฮะเป็นงานอดิเรก แต่ว่า เราใช้วิทยาศาสตร์นำนะฮะ การศึกษาในรูปแบบของวิทยาศาสตร์ครับ หลายองค์พระนะครับที่ท่านอาจารย์โคสิต ได้นำไปตรวจสอบเรื่องคุณสมบัติของมวลสารนะครับว่ามีอะไรบ้างเนี่ยนะ ก็เป็นที่ยอมรับนะครับ ต่อไปเนี่ยอนาคตข้างหน้าครับแน่นอนต่างประเทศเขาก็จะยึดหลักนะฮะในเรื่องของ มวลสารที่มีการตรวจสอบผ่านทาง วิทยาศาสตร์ออกมาแล้ว นะฮะ แล้วก็ต้องมีการส่องกล้องแบบคุณภาพสูงระดับ 2,500x ขึ้น เพื่ออะไรฮะ พิจารณาเนื้อมวลสารครับ แล้วก็อย่างที่เห็นในมือนี้นะครับ นี่คือพระร่วงรางปืนนะฮะ ซึ่ง เป็นองค์ที่ท่านอาจารย์โคสิตเนี่ยใช้บูชามาเป็นเวลานาน นะครับ ทีนี้บอกเหตุผลก่อนว่าทำไมถึงอยากจะได้ พระที่ท่านอาจารย์ขึ้นครอง ผมเนี่ยจะเรียกว่าเป็นพระองค์ครูนะฮะ เนื่องจากว่าท่านเนี่ยเป็นยอดมือปราบเป็นอดีตมือปราบ ของนครบาลมาก่อนนะครับแล้วการที่ท่านเนี่ยใช้ พระเครื่องในการทำการบูชาเนี่ยนั่นหมายความว่าก็มีความเชื่อส่วนบุคคล หากว่าเพื่อนๆเข้ามานะครับก็ต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะครับสิ่งที่พูดเนี่ยคือว่าไม่ต้องการให้เชื่อนะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และผมก็ไม่ได้มาขายพระนะฮะแต่ผมต้องการให้ ใครที่กำลังศึกษาอยู่เนี่ยคุณได้เห็นของจริงๆนะ ได้เห็นของจริงของแท้นะครับจะได้ไปแบบว่าถูกที่ถูกทาง นะครับการเรียนรู้เนี่ยนะฮะ คือต้องเห็นของแท้ของจริง นะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะทำเป็นอีบุ๊กออกมาด้วยเพราะว่า ถือว่าได้รับความเมตตาจากท่านอาจารย์แล้วนะฮะ สิ่งที่ปรารถนาเลยคือว่าต้องศึกษา แบบถูกทางและต้องส่งต่อความรู้ให้กับคนรุ่นหลังต่อไป แบบถูกทางด้วย นะครับ ซึ่งท่านอาจารย์โคสิตเองก็เมตตานะครับ ให้แสงสว่างกับผมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะฮะท่านก็อนุญาตทุกอย่างเลยนะครับดังนั้นคลิปเนี่ยที่ท่านส่งต่อให้กับผมเนี่ยผมก็เลยต้องการให้ เพื่อนๆนะครับมีโอกาสได้ศึกษาเป็นแนวทางเดียวกัน ก็หวังว่าพอคุณได้เห็นองค์พระ ที่ผมจะนำมา เปิดให้ได้ชมกันนั้นนะฮะ ก็ลองพิจารณา ตามหลักตามพิมพ์ที่เห็น นะครับแล้วก็ ดูภาพ ขนาด เจาะลึกแบบ 2500x หรือระดับพันระดับ 1,500 นะให้เห็นถึงเนื้อพระองค์พระได้มากยิ่งขึ้น นะครับ พระร่วงรางปืน ก็ถือว่าเป็น พระเครื่องนะครับที่ หลายคนหมายปองนะครับเป็นพระที่หายากมากนะครับ เป็นพระที่หายากมากๆนะแล้วดูนะฮะดูคราบ มันคราบสีอะไรที่เกิดขึ้นนะฮะ บ่งบอกถึงความเก่าแก่นะครับ แล้วพระองค์นี้ งดงามมาก เป็นพระที่ตกทอดมาจาก ตาของท่านอาจารย์โคสิตแล้วท่านอาจารย์โคสิตก็ ส่งต่อให้กับผมนะฮะ เดี๋ยวต่อจากนี้ไปเนี่ยนะฮะก็คงจะได้ ให้เห็นถึงการใช้กล้องระดับ 2500x นะครับถ่ายให้ดู แต่นี้ผมก็ทำถือว่าเป็นคลิปเปิดแล้วกันเนาะ เป็นคลิปเปิดเพราะว่ามื้อนี้ก็ได้ปรึกษาท่านอาจารย์แล้วท่านอาจารย์ก็เปิดทางให้ นะครับ เปิดทางให้ผม ได้ศึกษาเรียนรู้แล้วก็ลุย กับการศึกษา พระเครื่องหรือว่าพระ ชุดเบญจภาคีนะ ต่อไป นะครับ นี้ชุดเบญจภาคีเนี่ย ก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าโอกาสที่จะได้ครอบครองนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ท่านอาจารย์ก็จะมีการสอนตลอดนะครับว่าต้องเป็นคนที่มีบุญบารมี ถึงจะมีโอกาสได้ทำการถือครอง นะครับ นี้ตั้งต้นของผมก่อนนะครับว่าผมก็ด้วยความศรัทธาเอง นะแล้วพระร่วงรางปืนเนี่ยท่านอาจารย์ก็เป็นคนแนะนำให้ผมนะฮะได้ใช้ เป็นพระเครื่องแรกๆเลยนะครับที่ให้ผมเนี่ยได้ทำการใช้บูชา ผมก็เลย นี่ฮะเป็นองค์ครู หลักๆแล้วเนี่ยองค์นี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกต่างหาก เป็น หลวงปู่ทวด นะครับเป็นหลวงปู่ทวดฝังตะกรุด ซึ่งเชื่อว่าที่เห็นอยู่ในตะกรุดเนี่ยเป็นตะกรุดทองนะฮะ อันนี้ก็เป็นองค์ที่ท่านอาจารย์โคสิตเนี่ยถอดให้กับผม นะให้ผมมีโอกาสได้ใช้ นะครับ ส่วนอีกองค์หนึ่งเนี่ย นะฮะ ก็เป็นสมเด็จวัดระฆัง นะครับเป็นสมเด็จ วัดระฆังอันนี้ไม่ได้ฝากกรุด้วยนะครับ ดังนั้นก็จะเห็นเนี่ยเป็นแคลไซต์นะขึ้น นะ องค์นี้เนี่ยมีภาพแบบเจาะลึกด้วยเหมือนกันนะครับ ขนาด 2,500x นะครับ งดงามมากครับมวลสารนะ เอาไว้โอกาสหน้าเนี่ย ผมก็จะทำเป็นคลิปแยกต่างหากแล้วกันให้เพื่อนๆมีโอกาสได้ทำการศึกษา ร่วมกัน แต่องค์นี้ประทับใจมากนะฮะหายากนะครับ หายากพระร่วงรางปืน นะครับผมก็พยายามที่จะศึกษาแล้วก็มาถ่ายทอด แต่ต้องย้ำว่าเพื่อนๆต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์โคสิตเจ้ากรมบางขุนพรหมนะฮะ ผู้ถือครองพระสมเด็จวัดระฆัง ที่แบบว่าฝากกรุแล้วก็ไม่ฝากกรุนะครับเป็นระดับต้นๆของ เมืองไทยแล้วก็ท่านถือเป็นครูโดยแท้จริงนะ คอยสอนผม นะครับ ให้คำแนะนำผม แบบว่าให้เดินถูกที่ถูกทาง นะ ต้องบอกว่าทางใครทางมันด้วยอย่างนี้นะฮะเราก็พยายามที่จะ นำพระแท้เนี่ยเอามาให้เพื่อนๆได้ทำการศึกษาต่อ นะครับลักษณะพิมพ์พระเป็นยังไง รูปแบบของพระเป็นยังไงคาบเป็นยังไงนะครับ นี่ก็จะเห็นแบบว่าออกเป็นสีแดงๆใช่ไหมฮะ ต้องดูฮะดูจากกล้อง 2500x นะครับ ถึงจะเห็นนะครับว่าผิวพระการเจาะลึกเนี่ย นะ เป็นยังไงบ้างนะครับแต่ผมเห็นแล้วคือผมทึ่งฮะ ผมตะลึงครับแล้วก็แปลกมากครับ ขนลุกทุกครั้งนะฮะที่มีโอกาสได้ บูชา พระของท่านอาจารย์มานะครับ ขนลุกมากบางทีแบบนึกถึงเอ่ยถึง นะฮะขนลุกสู้เลยนะครับต้องใช้วิจารณญาณนะครับเพื่อนครับผมทำงานสืบสวนมาเนี่ย แน่นอนนะครับว่าก็ต้องมีความเชื่อด้วยเพราะว่าทำงานเรื่องเสี่ยงภัย นะครับ แล้วก็จะมีพระเครื่องในที่ตกทอดมาจาก คุณปู่บ้างคุณพ่อบ้างนะครับที่ท่านให้มา ได้ใช้บูชานะครับแต่ก็ไม่สวยเท่าไหร่เพราะว่าเราก็มีความเลื่อมใสศรัทธาเนี่ยต่างหากอยู่แล้ว นะครับ ก็ให้เห็นแบบว่าลักษณะ แบบกว้างๆนี้ ให้ดูก่อนรูปแบบขององค์พระ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนั้นเป็นอย่างไร นะครับ ความงดงามที่เกิดขึ้น นะครับ นะดังนั้นเนี่ยนอกเหนือจากที่ว่าเพื่อนๆเข้ามารับชมช่องนี้แล้วจะได้เห็นคลิปการเตือนภัยตามที่ผมถนัดแล้วก็มีความตั้งใจอย่างยิ่งนะครับที่อยากจะช่วยเหลือผู้คนผ่านการสื่อสาร ในการเตือนภัยออนไลน์แล้วนะครับก็คงจะเห็นพุทธศิลป์โบราณ นะครับชุดเบญจภาคีต่อไปในอนาคตข้างหน้าด้วย ว่ามีความงดงามขนาดไหนอย่างไร การศึกษาก็ศึกษาไปพร้อมๆกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับ นะใครก็มาก็ สอบถามได้นะครับ ฝากกดติดตามนะฮะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมก็พยายามทำคลิปอย่างต่อเนื่องให้เป็นประจำทุกวันต่อไปแล้วกัน นะครับผมบอกว่ามีโอกาสได้ ศึกษาแล้วก็อยากจะเผยแพร่ความรู้ตรงนี้ ให้กับคนรุ่นหลังต่อไป แล้วขอบพระคุณด้วยนะฮะความเมตตาจากท่านอาจารย์ โคสิทธิ์เจ้ากรมบางขุนพรหมด้วยนะครับ อดีตยอดมือปราบของนครบาลนะครับผู้ถือครอง พระสมเด็จพระระฆังฝากกรุและไม่ฝากกรุเนี่ยเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยที่ ให้ความเมตตา มอบของล้ำค่า ให้ผมได้ทำการศึกษา ต่อไป นะครับ นะฮะขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆครับที่ติดตามฮะเจอกันใหม่คลิปถัดไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ